สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AfterTheMatch นะครับประจำพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยหลังเกมนะ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ลีกเฟสนัดที่ 2 นะครับที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะ เบนฟิก้าไป 1-0 นะจาก การทำเข้าประตูตัวเองของริชาร์ลีออสนะครับผมช่วงประมาณ สักนาที ประมาณสัก 18 19 ประมาณนี้นะผมคือก็ถือว่าแบบ ต้นเกมพอดีนะผมที่เชลซีได้ประตูเพราะว่า ก็เป็นช่วงที่เชลซีทำเกมรุกใส่ครับคือครึ่งแรกเนี่ย ดูดีครับ คุมเกมได้อยู่หมัดนะเบนฟิก้าอาจจะมีจังหวะอันตรายก็มีแต่ว่าเขาจะผิดพลาด หรืออาจจะยิงไปติดเซฟโรเบิร์ตซานเชสแทนอะไรอย่างนี้นะครับผมคือ การ จังหวะลำเลียงเกมรุกของเบนฟิก้าดูน่ากลัวแต่พอถึงจังหวะสุดท้ายคือแบบไปตกม้าตายเองโดนเชลซีสกัดได้นะครับผมจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลย เชลซีไม่ได้เจอแรงกดดันหรือเจอ จังหวะที่คู่แข่งแบบลุ้นทำประตูได้ใกล้เคียงกว่านี้เข้าใจไหมถ้า ผมบอกเลยนะถ้าเบนฟิก้า ลุกมากกว่านี้หรือถ้าจบสกอร์ได้เฉียบขาดกว่านี้นะอาจจะ ถึงกระทั่งมาแบ่งแต้มได้เลย นะครับผมมองอย่างนี้เลยนะเพราะว่าวันนี้มูรินโญ่มาแบบอาจจะ เล่นค่อนข้างเหมือนรู้สึกแบบจะ ระมัดระวังตัวไงก็ไม่ถูกนะครับผมแล้วก็นักเตะเบนฟิก้าก็ ค่อนข้างจะผิดคาดตรงที่ว่าแบบมันผิดพลาดกันในแดนสุดท้ายอ่ะ มันค่อนข้างแปลกใจเพราะว่าถ้าเบนฟิก้าเมื่อก่อนมันจะดูอันตรายกว่าเนี่ยเข้าใจไหมแต่ทีนี้แบบ แต่ละลูกแต่ละจังหวะที่ขึ้นเกมขึ้นมาเขาดูเหมือนจะมีอันตรายนะดูหวือหวาด้วยนะแต่ว่าพอ จังหวะได้เสียคือเขาพลาดเองบ้างยิงติดเซฟดื้อๆยิงตรงตัวโรเบิร์ตซานเชสหรือ ทำบอลเสียเองหรืออะไรแบบนี้เชลซีช่วยกันสกัดประมาณนี้นะครับผมก็เลย ข้อดีเกมวันนี้ดูอาจจะอึดอัดด้วยซ้ำนะ แต่ว่าถ้ามอง3คะแนนในบอลยุโรปแบบนี้ก็ถือว่า ไม่ว่ากัน นะครับผมก็ถือว่าเรามาเพื่อชัยชนะก็เก็บชนะได้นะผมก็คือปิดจ็อบประมาณนี้นะผมก็เลย แต่ว่ามันก็เป็นครึ่งหลังที่แบบ ถ้าใครดูนะผมบอกเลยครับถ้าใครดูนะมันดูหงุดหงิดมาก นะครับผมแล้วก็ ไม่รู้จะ โทษใครดี นะผมนักเตะกับมาเลสกาไม่รู้ นะครับผมนักเตะแล้ว มันมาช่วงท้ายเกมที่ชัวเปโดไปโดนใบแดง นะครับโอ้โหแบบใบแดงอีกแล้ว เพราะว่าชัวเปโดลงมาแป๊บเดียวเหมือนไปหนุนหรือไปทำฟาวล์เนี่ยครับ ใบเหลืองไปเลย ไม่มีคล้ายๆแบบเอ้ยจังหวะแรกไม่ครับใบเหลืองเลย แล้วก็จังหวะที่โดนใบแดงก็คือเหลืองแดงอ่ะนะ จังหวะยกเท้าสูงนี่ ก็เลยแบบ แล้วแนวรุกวันนี้พอ เห็นใจกิทเทนนะแต่ว่าวันนี้ก็ต้อง วิจารณ์ตรงไปตรงมาตรงที่ว่าแบบเขาทำได้ไม่ดีจังหวะสุดท้าย ไม่รู้จะเลือกอะไรระหว่างส่งให้เพื่อนหรือยิงเอง นะครับผมแล้วก็พาบอลไปแต่ละทีดูอันตรายแต่ว่า พอถึงพื้นที่ในกรอบเขตโทษหรือพื้นที่อันตราย ทำได้ไม่ดีพอนะครับผมก็ตรงไปตรงมา ทำได้ไม่ดีก็สมควรนะแบบตอนเนี้ย ปีกขวาทั้งไอ้ปีกซ้ายทั้งสองคนนะทั้งกานาโชแล้วก็ กิทเทนเนี่ย มันยังไม่มีใครที่จะยึดตรงนั้นเลยครับ มันมีโอกาสที่เป็นเอสเตวาโยไปเล่นก็ได้หรือเปโดเนโตไปเล่นก็ได้ กลายเป็นว่าปีกขวาทั้งสองคนเนี่ยสามารถจองพื้นที่ตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเลยทั้งสองฝั่งเลย นะครับเพราะว่าปีกขวา ของเราทั้งคู่เนี่ยฟอร์มมันพอๆกันเลย ยิ่งจังหวะที่เอสเตวาพยายามจะลากแต่ว่าก็ตำหนิเอสเตวาจังหวะนั้นนิดนึงตรงที่ว่าน่าจะตัดสินใจดีกว่านี้แล้วกันผมมองอย่างนี้นะ จังหวะลากเลื้อยไปลุยเดี่ยวอะลูกนั้นอะนะครับผม แล้วก็อะฟอร์มดีทั้งคู่ไงทั้งเนโต้ทั้งเอสเตวาแต่ไอ้ปีกซ้ายฝั่งเนี้ย มันไม่มีใครที่พูดได้เต็มปากว่าตัวจริงอะครับเข้าใจปะ ยิ่ง จังหวะเดิมของการนาโชที่แมนยูกลับมามีอยู่ลูกนึงจำได้เลยครึ่งหลัง ยิงแบบหลุดมาล็อกเข้าในแล้วยิงเองเหินข้ามคานนะลูกแล้วโอ้โหเนี่ยมันใช่เลยตอนที่เหมือนกับตอนที่เขาเล่นอยู่แมนยูเลย ชัดเลยนะครับผมก็เลยเนี่ย เอาเวลาลงสนามเยอะๆลงสนามเรื่อยๆจับจังหวะกับเพื่อนดีๆแล้วกัน ทั้งกิทเทนทั้ง กานาโชนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปดูรูปเกมนะสำหรับใครที่ไม่ดูเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะผมว่าเป็นยังไงนะ เปิดเกมมาเนี่ยก็ ฟาวกันบ่อยนะครับผม แต่บอลทองบอลนิดๆหน่อยๆทำฟาวกันแล้วนะครับผมแล้วก็ มีจังหวะที่โบนานาเต้ตัดเกมได้นะผมกานาโชจ่ายย้อนหลังไปนิดนึงแต่ว่าบอลมาเข้าทางเอนโซยิงหลุดกรอบออกหลังไปนะครับผมก็ จังหวะมันก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับผมได้ลุ้นจังหวะแรกนะในเกมของเชลซี แล้วก็เบนฟิก้ามาโชว์อันตรายนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเทียบไปแล้วระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ความอันตรายดูจากครึ่งแรกมากกว่าครึ่งหลังเน้นไปซ่าแบบ ยิงแล้วตรงตัวหรือว่า ทำจังหวะสุดท้ายพลาดเองหรือล้ำหน้าจะเป็นซะส่วนใหญ่แบบนี้นะครับผมสำหรับเบนฟิก้านะแต่ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสลุ้นประตูใกล้เคียงกว่าผมมองอย่างนี้นะ เขาขึ้นมาทางซ้ายครับแล้วก็เปิดเข้ากลางแต่เข้ามือซานเชสอย่างเงี้ยก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ามานะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมาก แล้วจังหวะ ต่อเนื่องครับ เบนฟิก้าไล่เพสแล้วคูกูเรย่าจ่ายพลาดนะครับผมคือหลังไปนะ กลายเป็นว่าเขาขึ้นมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ ยิง นะครับผมยิงไป โดนเสาแล้วก็ ติดเซฟนิดนึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่โดนเสาแล้วก็มาโดนซานเชสออกหลังไป นะครับผม ติดเซฟนะติดเซฟแล้วก็ไปชนเสาแล้วก็ได้เตะมุมนะครับผมแล้วก็ออกไป แล้วก็เชลซีขึ้นมาตอบโต้กลับมาครับก็คือเปโดเนโต้ลากขึ้นมานะผมก็ ครึ่งแรกเนี่ยโดดเด่นมากครึ่งหลังนะไอ้ฝั่งขวานะสำหรับเปโดเนโต้นี่โดดเด่นมากนะครับผมลากขึ้นมาเปิดไปเสาไกลแล้วก็กานาโชเก็บได้มั้งแล้วก็แต่งบอลนิดนึงแล้วก็ half volley แต่ว่าลูกนี้ไม่ตรงกรอบ นะครับสำหรับ กานาโชนะ แล้วก็ มีจังหวะหนึ่งที่ริชาร์ด ลีออตหลุดไปนะลูกนี้หลุดไปแต่ยิงไม่ดียิงไม่ดีแบบจังหวะสุดท้ายอย่างที่ผมบอกคือทำไม่ดีกลายว่าบอลเบาแล้วก็เข้ามือโรเบิร์ตซานเชสไป นะครับผมแบบยิงแบบทิศทางบอลไปตรงตัวนะครับผม แล้วก็ มีจังหวะที่ก่อนที่ได้ประตูนะเปโดเนโต้ลองส่องไกลนะลองยิงนอกกรอบแต่หลุดกรอบไปแบบก็พอได้ลุ้นประตูนะแบบไม่ได้ ไกลเกินไปไม่ได้แบบโหออกไปไหนก็ไม่รู้นะผมแต่ยิงเฉียวเสาไปคือไม่ได้ไกลมากนะครับผมแล้ว ประตู 1-0 มานาที 18 นะผมก็เป็นจังหวะที่ เปโดเนโต้มาทางขวานะแล้วก็เปิดเข้าไปเสาไกลนะครับผมอีกฝั่งนึงเลย กานาโช ถึงบอล แล้วก็เปิดเข้ามาข้างใน เบนฟิก้าริชาร์ด ลีออตนะครับผมพยายามจะสกัดแหละแต่เตะผิดเหลี่ยมเตะเหมือนยิงเลยครับเหมือนกองหน้ามารอชาร์จนะครับมารอเข้าฮอส แปรเสียบคานบนเข้าไปเลยนะครับผมทำให้เชลซีขึ้นนำไป1-0นะครับผมแล้วก็จังหวะ มีจังหวะส่องไกลของโบนาเต้นะแต่ว่าไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นก็คือเข้าซองผู้รักษาประตูไป แล้วก็เอนโซเรียกฟาวได้แล้วก็ฟรีคิกก็เปโดเนโต้เปิดไป บาเดชิลได้มงแต่ว่า ข้ามคานแต่ถ้าเช็คดูนะครับผมเช็คภาพช้าคือล้ำหน้าต่อให้เข้าไปก็ล้ำหน้าลูกนี้ นะครับผมแล้วก็ มีไกเซโดยกบอลให้มาร์คคูคูเรย่านะผมแล้วก็ เปิดเข้าในนะผมทาริกจอเนี่ยคือจับบอลแล้วรีบยิงครับดีดด้วยขวาติดเซฟนะครับผมแล้วก็ทดเวลาแค่นาทีเดียวก็ไม่มีอะไรนะผมจบจังหวะนั้นไปเชลซีก็นำอยู่1-0ในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังเริ่มลงมาเนี่ยทีมเยือน ลุ้นเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะล้ำหน้านะเปิดเข้ากลางมานะครับผมล้ำหน้าไปนิดนึง ลุยขึ้นมา เหมือนเช่นเคยนะผมลุยทางคือครึ่งหลังเนี่ย จะขึ้น ทางซ้ายเพราะว่าเบนฟิก้าครึ่งหลังบุกจากขวาไปซ้ายส่วนเชลซีบุกจากซ้ายไปขวานะในครึ่งหลัง ครึ่งแรกเนี่ยบุกจากขวาไปซ้ายสำหรับเชลซีนะครับผม นั่นแหละ คือ เบนฟิก้าเขาขึ้นมาทางซ้ายบ่อย แล้วก็มีลุ้นประตูแต่ก็ล้ำหน้านะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็มีจังหวะที่กานาโชอย่างที่บอกครับจังหวะสวนขึ้นมานะครับผมแล้วก็กานาโชลากตัดเข้าในแล้วก็ยิงเหินข้ามคานไปไกลเลยนะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่เอสเตวาลนะครับโยนให้ เอนโซโยนให้เอสเตวาลโหม่งลูกนี้ตอนจังหวะเปิดให้เอสเตวาลไม่ล้ำครับแต่ว่า คือ วิธีการโหม่งหรือแบบสรีระหรือการ ตั้งตัวจะโหม่งอ่ะคือมันไอ้นี่หลังแบบไม่ใช่มันล้นไปหน่อยอ่ะเอสเตวาลเลยโหม่งไม่ถนัดแล้วมันก็เข้ามือผู้รักษาประตูลูกนี้เนี่ยถ้า โยนแล้วก็ทำให้เอสเตวาลได้จับบอลจังหวะหนึ่งหรืออะไรเงี้ยได้ยิงด้วยเท้าดีกว่าไม่ใช่โหม่งหรือว่าได้โหม่งแบบโยนมาแล้วก็ให้โหม่ง แบบคล้ายๆแบบโถมโหม่งได้เลยนะมันน่าจะมีลุ้นประตูกว่านี้แต่นี้คือโยนไปแล้วมันดูแบบ เลยไปนิดนึงอ่ะ แล้วทำให้เอสเตวาลต้องเบี่ยงตัวแล้วก็โหม่งผิดคล้ายๆแบบโหม่งจังหวะไม่ค่อยดีอ่ะแล้วก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตู นะครับผม แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ ทีมเยือนเนี่ยหลุดขึ้นมานะสำหรับเบนฟิก้าหลุดขึ้นมาทางซ้ายอีกแล้วครับแล้วแต่จังหวะนี้ลิสเจม ป้องกันได้เปิดแล้วติดลิสเจมเตะมุมแล้วก็ เบนฟิก้าก็ยิงหลุดกรอบไป นะครับผม มีจังหวะหนึ่งครับพี่เปโดเนโตหลุดไปทางขวานะหลุดไปแล้วครับล็อกคือแบบลากหนีนะผมไปสุดเส้นนะแล้วก็ยิงไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจจะยิงหรือเปิดนะแต่ว่า มันน่าจะยิงเองอ่ะแล้วก็ติดเซฟอ่ะนะครับผมสำหรับเปโดเนโต นะครับผม มีจังหวะหนึ่งที่เบนฟิก้าลุ้นจากจังหวะเตะมุมครับแต่ว่ายิงตรงตัวโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมแล้วก็ทดเวลาแค่6นาทีครับคือจังหวะก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยลุ้นกันเท่าไหร่ครับคือแบบเชลซีก็ต่อบอลเบนฟิก้าพยายามขึ้นมาแต่ก็จังหวะสุดท้ายอ่ะต่างฝ่ายต่างสกัดได้นะครับผมหรือเชลซีสวนขึ้นมาก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ จาเปโดก็เป็นจังหวะคือจังหวะทดเวลาเนี่ยคือเป็นจังหวะ ที่แบบน่าสนใจคือจัวเปโดโดนใบแดงนั่นแหละนะครับผมก็เลยไม่มีอะไร พอโดนเพอไล่ออกประมาณ 90+5 แล้วเพราะว่า ทดเวลา6นาทีนะผมก็เชลซี ก็ชนะไปครับ1-0จาก การทำเข้าประตูตัวเองของริชาร์ลิออสในนาทีที่18นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปเกมโดยรวมทั้งหมด ครึ่งแรกดูดีครับบอกตรงนี้นะ ครึ่งแรกเนี่ย dominate เกมได้หมดเลยคือคุมได้หมดแต่ครึ่งหลังเนี่ยเบนฟิก้าคือครึ่งแรกเนี่ยถึงแม้เบนฟิก้าจะบุกน้อยแต่ว่ามันยังแบบจังหวะลุ้นแบบได้เสียวอ่ะทำให้เชลซีแบบเกือบเสียประตูแล้วกันแต่ครึ่งหลังมันแบบ ไม่ล้ำหน้ากับติดเซฟยิงไม่ตรงกรอบเองจังหวะสุดท้ายพลาดเอง นะครับผมสำหรับเบนฟิก้านะก็เลยลดความอันตรายลงไปพอสมควรเยอะจริงๆนะในการเจอรอบนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตลอดเกมทั้งหมด90นาทีประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ ผมเล่าให้ฟังได้นะครับผมนะ ไปดูรายชื่อนะครับผมก็ส่งมาระบบ ตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสคูคูเรย่าบาเดชิลวันนี้ไม่ได้แย่ครับ ไม่ค่อยพลาด ส่วนใหญ่ถ้าพลาดอาจจะเป็น มาร์ค คูคูเรย่าบางจังหวะอะไรเงี้ยคือครึ่งแรกนะแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเล่นดีขึ้นมาร์ค คูคูเรย่า นะ แล้วก็แบบคล้ายๆครึ่งแรกมีจังหวะส่งบอลกันพลาดส่งบอลกันไอ้นี่นิดหน่อยแล้วกันแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมันไม่ถึงกระทั่งว่าเชลซีเสียประตูนะครับผม คูคูเรย่าบาเดชิลชาโลบากุสโตครับกองกลางก็เอนโซไกเซโดตัวรุกนะครับผมก็มีเนโต้โบนานาเต้กานาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นไทริกจอร์จที่ ครึ่งแรกแทบจะไม่มีบทบาทเลยเช่นเดียวกับครึ่งหลังที่ก็เงียบนะครับผมประมาณนี้เลย1 ชั่วโมงที่ไทริกจอร์จเล่นเนี่ย มีอยู่แค่จังหวะที่ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะที่ผมเล่าไปให้ฟังตะกี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูนิดนึง มีจังหวะที่ คูคูเรย่าเกี่ยวบอลลูกนี้ต้องชมมาร์คคูคูเรย่าที่คือเป็นจังหวะเปิดน่าจะเป็นไกเซโดเปิดมาแล้ว คูคูเรย่า แต่งบอลได้แล้วตบกลับเข้าในครับนั่นแหละ ตบกลับเข้าในแล้วก็ทาริกจอร์จดีดด้วยขวารีบยิงอะครับแล้วก็ติดเซฟนั่นแหละคือเป็นจังหวะที่ ทาริกจอร์จมีบทบาทในเกมรุกแต่หลังจากนั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยลงมาเชื่อมเกมต่ำแล้วบางทีก็ส่งบอลคืนแล้วก็กลับไปที่เดิมไงมันก็ไม่ได้มีอะไรไงนะผมก็เลยเงียบๆสำหรับทาริกจอร์จนะครับส่วนจัวเปโดเนี่ยลงมาครึ่งชั่วโมงก็นั่นแหละครับ ทำฟาวล์จังหวะแรกตั้งแต่เริ่มลงมาแล้วก็ใบแดง ใบเหลืองแดงที่ยกเท้าสูงนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงไปแล้วนะตัวสำรองที่ส่งมาก็วันนี้เชลซีใช้โควต้าครบเลย5คนก็ เอสเตวาลลงมาแทนโบนานาเต้นะจัวเปโดลงมาแทนทาริกจอร์จกิตเทนลงมาแทนกานาโชลิสเจมลงมาแทนกุสโตแล้วก็จอร์จอาเชมปงลงมาแทน เบอร์โนบาเดชิลนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งลงมานะครับผมก็ถือว่าปิดจ็อบนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับผมแต่ว่ามันดูแล้วหงุดหงิดแล้วกัน คือถ้าเล่นแค่นี้แล้วเจอทีมที่มันไอ้นี่กว่านี้นะทีมที่เขาบุกได้เฉียบขาดกว่านี้ทีมที่ใหญ่กว่านี้หรือทีมที่ เล่นเกมรุกได้ดุดันกว่านี้ผมว่าเชลซีอาจจะไม่ชนะเกมนี้ต้องพูดตามตรงครับ ที่ดูตลอด90นาทีพูดอย่างนั้นได้จริงๆ ถ้าคู่แข่งเขาเฉียบขาดกว่านี้เชลซีไม่น่ารอด นะครับผมไม่น่าชนะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์นะของเอนโซ มาเรสกาเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันศุกร์ใช่ไหมเจอเกมลิเวอร์พูลแล้วก็เดี๋ยวเบรกทีมชาติ นะครับผม เขาบอกว่า เรามีเกมที่ดีนะความพยายามของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับครึ่งแรกเล่นดีๆมากครับเมื่อเทียบกับครึ่งหลังทั้งการครองบอลสร้างโอกาสและการทำประตู ในครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะผมมัน คือด้วยเหตุผลหลายอย่างแต่ก็มีความพยายามแต่ความพยายามของทีมนั้นดีมากนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ในช่วง2หรือ3เกมเนี่ยเราเสียประตูไปถึง2ประตูหรือ3ประตูด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน เราต้องเล่นเกมรับให้ดีมากกว่านี้นะครับผมให้ดีมากๆเหมือนที่เราทำได้ตลอดฤดูกาลที่แล้วนะครับผม เราพูดถึงการนาโชนะครับผมก็ ไม่ใช่แค่เรื่อง การครองบอลเท่านั้นนะครับผม แต่เป็นเรื่องเกมรับด้วยที่เขาช่วยเพรสซิ่งได้ดีมากในช่วงท้ายเกมเนี่ยเขามีอิสระที่จะดวลตัวต่อตัวเมื่อตัดสินใจได้ น่าจะเป็นช่วงท้ายครึ่งแรกเพราะว่าครึ่งหลังถูกเปลี่ยนตัว เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ เข้าไปในกรอบเขตโทษได้นะคือตัวการนาโชเนี่ยพาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเพราะจากตรงนั้นเนี่ยเราทำประตูได้ก็คือเปิดเข้ามาเลย ตัวเองอ่ะหุบเข้ามาอะไรเงี้ยนะผมก็ เปิดบอลได้นะครับผม แล้วก็เขาบอกเรื่องใบแดงของจัวเปโดนะเขาบอกว่า คือสิ่งที่ ดีคือเราต้องปรับปรุงนะเรากำลังปรับปรุงในเรื่องนี้ตอนนี้เราสามารถชนะด้วยผู้เล่น10คนแล้วโอ้โหเหมือนพูดภูมิใจเหลือเกินนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบพอสัมภาษณ์หลังๆเริ่มแปลกๆนะเอนโซมาเลสกา นะครับผมนะ คือเหมือนดีใจเลยแบบเนี่ยเราเล่น10คนแล้วเราชนะได้โอ้โหมันโดนเหลือนาทีเดียวอะครับ นาทีกว่าๆแล้วกันอะกรรมการให้นิดหน่อยเพราะว่าแจกใบแดงไงแล้วก็ตัวไปโดกว่าจะออกจากสนามเอา อะไรนะ สนับแข้งออก แกะเชือกรองเท้าทีละข้างอะไรกว่าจะออกนะผม แล้วก็เขาบอกว่า เราต้องการ3แต้มครับเราต้องการชัยชนะเราคุมเกมได้เรายิงประตูได้และสร้างโอกาสได้ครึ่งหลังเนี่ย มันแตกต่างไปเลยเราเหมือนสมาธิหลุดออกไปนะครับผมเรามีนักเตะบางคนที่ยังฟิตไม่เต็มร้อยนะครับมันเป็นเรื่องดีที่ชนะในเกมค่ำคืนนี้ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า มันไอใบแดงอันเนี้ยมันเหมือนกับตอนที่แจ็คสันโดนหรือเปล่านะครับผมมาเลสกาบอกว่า ใบแดงเกี่ยวกับใบแดงล่าสุดนะ ขออภัยนะไม่ใช่คือเรื่องเกี่ยวกับใบแดงเรื่องเกี่ยวกับใบแดงมาเลสกาบอกว่า ใบแดงตอนเจอนิวคาสเซิลกับฟลาเมงโก้เนี่ยเกิดจากการทำที่ แล้วก็ เกิดจากการที่เข้าบอลที่ผิดจังหวะของซานเชสนะผมในเกมกับแมนยูไม่ได้เกิดจากการกระทำที่ ไม่ดีนะที่แบบโดนใบแดงแล้วแบบคล้ายๆเล่นนอกเกมหรืออะไรนู่นนี่นั่นแต่เป็นเพราะว่าเขาต้องการป้องกันประตูและชาโลบาก็เช่นกันที่โดนใบแดงในเกมที่แล้วกับไบรตันนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า จัวเปโดเนี่ยไม่ได้โดนตัวนักเตะเลยนะ ครับผมในเกมกับเบนฟิก้าเนี่ยแต่มันเป็นจังหวะสำคัญที่เขาพยายามจะแย่งบอลประมาณนี้นะสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผม แล้วก็เขาบอกเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่า คือจังหวะเวลาของทีม มันรับมือยากนะผมเพราะว่านักเตะมีความเสี่ยงสูงที่จะรับบาดเจ็บนะผมเรามีผู้เล่น 7-8 คนที่ น่าจะต้องคล้ายๆแบบ ได้พักอ่ะได้เอาออกจากสนามเลยเกิดการเลือกผู้เล่น 11 คน ที่เป็นตัวจริงเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับผมที่เป็นตัวหลักนะแต่มันก็เป็นแบบนี้แหละเราต้องปรับตัวนะผมเพราะว่ามันน่าจะเป็นผลกระทบอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า วันนี้เรา ไม่มีซานโตสนะครับผมซึ่งน่าจะต้องพักถึงช่วงเบรกทีมชาติดังนั้นเกมกับลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีอันเดรซานโตสนะครับผมคงจะเป็นไกเซโดเอนโซเหมือนเดิมผมว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่า เป้าหมายของเราเนี่ยคือการแข่งขันในรอบต่อไปของ UCL แต่ถ้าเราจบ ใน8อันดับได้เนี่ยใน8อันดับแรกได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับเราเรายังมี6เกมที่เหลืออยู่ต่อไปเราจะโฟกัสในเกมวันเสาร์นี้นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาหลังจบเกมนะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับผมก่อนเกมกับลิเวอร์พูลยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 2 ที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้าไป 1-0 ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ